ครับก็การสวัสดีเบบอผมกุ้งคินเนสบายที่ผมสชีวิตปอถอกหมดปลายนะครับผมพอดีผมก็ไปเปิดเจอเว็บเว็บหนึ่งนะครับผมก็คือเขาขายเป็นกล่องสุ่มนะครับผมก็ความจริงนะครับผมผมจะเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยแบบเชื่ออะไรแต่ว่าจะได้ของจริงอะไรหรือเปล่ากลัวแบบไม่คือจริงไม่เชื่ออะไรแบบว่าเรื่องกล่องสุ่มจะไม่แบบไปเสี่ยงดวงซื้อมาเพื่อนั่นนี่บางทีแบบเห็นคนซื้อมาเนาะโอ้แม่งซื้อไปตั้งขนาดนี้ไม่เห็นได้อะไรเลยซื้อไปโอ้โหบางคนได้คุ้มบางคนได้บางคนไม่ได้ก็คือผมเป็นคนค่อยชอบแบบเสี่ยงดวงเท่าไหร่นะครับผมแต่วันนี้ผมอยากจะลองเสี่ยงสักครั้งหนึ่งนะผมก็คือผมจะมาซื้อกล่องสุ่มนะผมซึ่งผมคือผมไปเจออยู่ที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับผมเป็นกล่องสุ่มที่เขียนว่า Racing Boy Official กับ Racing Boy นะครับผมก็สามารถลองไปซื้อดูนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้แบบว่าแนะนำนะครับผมให้ไปซื้อนะครับผมก็คือผมอยากจะลองไปซื้อดูแล้วลองมาแกะให้ทุกคนดูเลยนะครับผมว่ามันจะได้อะไรจริง ๆ หรือเปล่าว่าผมจะได้หรือผมจะขาดทุนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูเลยเดี๋ยวให้ทีมงานยกกล่องมาเลยมาจัดมาโอ้ โอ้โหนี่กล่องโอ้หนักงั้นนะเนี่ย อือหนักประมาณกี่โลวะเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็คือมาผู้ส่งนะครับผมเป็นบริษัท Racing Boy บริษัทอ่าบริษัทจำกัด Racing Boy นะครับผมส่งมาให้ผมโอมสายชิวบิดปอถอกหมดปลายนะครับผมก็ผมคิดว่าอาหนักนี้อาจจะตรงอ่ะผมเดานะผมคิดว่าหนักๆนี้น่าจะมี ถ้าเป็นถ้าเกี่ยวกับวงการรถนะถ้าจะทำให้หนักนี้ต้องมีโช้คอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะโช้คหน้าหรือหลัง จะมีล้อรถหรือเปล่าวะ ถ้า Racing Boy มันต้องเกี่ยวกับ Racing Boy นะเอาเป็นว่าเรามาสุ่มพร้อมๆกันเลยดีกว่าไปสำหรับกล่องสุ่มใบนี้นะผมก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผมว่าผมจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนนะครับผมแต่ผมคิดว่าพวกกล่องสุ่มมันจะมีบ่ให้ได้กำไรเนาะไม่น่ามีมา
อันนี้เจาะไปเท่าไหร่พี่
ส่งมีดมา อันนี้ใบกล่อง หนึ่งหมื่น บาทแล้วมีดแม่งโคตรเขียวเลยเนี่ย โอ้โห
มีกินด้วย
ไอหอมว่ะ อู้ เดี๋ยวนะครับทุกคน นี่ผมเปิดมายังไม่ถึงไหนเลยนะเดี๋ยวผมจะดูเดี๋ยวผมให้ดูชิ้นแรกเลยเฮ้ยไม่ขาดทุนแล้วกู โอ้ของเก่าหรือของใหม่วะเนี่ยเฮ้ย ของใหม่นั่นเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชิ้นแรกก่อนให้ดูชิ้นแรกครับผม อะไรวะเนี่ย
ขาตั้ง
ขาตั้ง Racing Boy อู้ กี่บาทเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยประมาณอู้แพงนะนี่ เนาะ
สวยนะพี่
สวยเนาะโอเคอันนี้ชิ้นแรกนะผมมาดูว่าผมจะได้อะไรบ้าง โอ้เฮ้ยเหี้ยถุงมือ เฮ้ยเด็กขับพอดีเลยว่ะ เอ้ยเอาพี่พ่อไปเองเลยถือว่าพี่ไม่ได้ใช้หรอก เอา
โอเคโคตรจับ
ลองลองดูไอ้ที่ที่มอบให้เลยเอาคุ้มไหมนอกกูนี่หนึ่งหมื่นบาทนะ อ่าดู เอ้ยปอกแฮนด์ Racing Boy เห็นไหม โอ้โหอย่าว่าเฮ้ยอ่าแต่ผมว่ายังไม่คุ้มอ่ะสองวันนี้ประมาณพันกว่าบาทอ่ะสองพันไม่เกินนี่อ่ะผมตีให้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ดูนะอะไร อะไรวะเนี่ย สายเบรกโอ้สายเบรก
Racing boy
Racing Boy นะครับผม อาร์ ซี บี อันนี้ถ้าซื้อขายกันผมคิดว่าน่าจะมี สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะผมผมไม่แน่ใจนะ อีกครับผม เฮ้ย มือเบรกนั่นนี่มือมือเบรก Racing Boy ของเวฟร้อยสิบเอาละเราทำแต่เวฟร้อยสิบด้วยเฮ้ยไปใส่รถแข่งเลยอันนี้ผมตีราคาก็น่าจะมาห้าร้อยแหละผมตีห้าร้อย เฮ้ย เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยมานับ เชิบเฮ้ย อันนี้ผ้าเบรกดำเฮ้ย เอ๊ะเฮ้ยถ้าเบิกใหม่กี่บาทวะ อันนี้ของรุ่นอะไรวะเนี่ยอ่าเราจะรู้ได้ไงว่ารุ่นไหนวะเนี่ยจะรู้ไหมตัวเองคุ้มไหมแค่นั้นแหละอ่ะตีราคาไป ห้าร้อยเอาของมียี่ห้อหน่อยตีห้าร้อยไปเลยเอออ่ะ เฮ้ยอีกแล้ว น่าจะเป็นหน้าหลังหรือเปล่า สายเบรกอ่ามาดูว่าผมจะคุ้มหรือเปล่านะ เอางี้ได้ สมมติได้สัก ถึงหมื่นผมก็ดีใจแล้วไม่ต้องเอากำไรหรอกยากอยู่ที่ได้กำไรนะเฮ้ยถ้าเปิดมามีทองเนี่ยเอาพี่ สุดเลยปิดร้านเลี้ยงเลยเอาแต่มันคงจะยาก เอาฝั่งนี้ก่อนเฮ้ยหนักๆว่ะ อะไรวะ แกะได้ไหม เออว่ะ โซ่นะครับผมของ อาร์ ซี บี นะครับผมอันนี้ น่าจะสี่สองศูนย์หรือเปล่าเนี่ย สี่สองแปด โอ้โหเฮ้ย อันนี้ตีไปเลย สี่ร้อยห้าร้อยอ่ะตีไปตีฮะ ตีต่ำหน่อยตีต่ำหน่อยเฮ้ยนี่ไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ยได้กำไรยังอะยังนะ กล่องละหมื่นหนึ่งมาลองอีก ฝั่งนี้อ่ะ นี่ไงผ้าเบรกผ้าเบรกรุ่นอะไรวะเนี่ย ร้อยสิบร้อยยี่สิบห้าอ๋อ ร้อยยี่สิบห้า เอ็ม เอส เอ็กซ์ นี่มันจะเขียนบอกอยู่นะผมเนี่ยเป็นอันนี้เป็นผ้าเบรกเห็นไหมปั๊บด้านหลังก็จะมีบอกเป็น ของรุ่นไหน นะฮะมาเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วย ก็ยังเป็นกล่องอยู่เลยว่ะเอาลองดู เฮ้ยดุมว่ะ ดุม เย็ด แกะเลย เฮ้ย ดุมอะไรลุ้นเดี๋ยวลุ้นก่อน ขอให้เป็นพวกร้อยโอ้เวฟร้อยว่ะเรามีเวฟร้อยไหมเฮ้ยเวฟร้อยกับเวฟร้อยสิบด้วยกันได้ไหมวะ เดี๋ยวด่วนดุมหน้าดุมหลัง เฮ้ย ดูอะยังสวยอะ อือ ของ Racing Boy มีงี้ด้วยสุดยอดป่ะ เฮ้ยถ้าซื้อมีมีไม่ต่ำกว่า ห้าหกร้อยเนี่ยเอาละเอาพี่ให้เองเลย เฮ้ยมีแต่กล่องเลยว่ะ โอ้โหเวอร์ไปแล้วดูอะไรเอ้า อะไรอ่ะ อ่ะพี่เดา ปั๊มปั๊มบน ปั๊มบนเดาเอานะ ดูใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยของจริงครับปั๊มบนนะผม Racing Boy มีไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยถึงพันถ้าของแท้อุ้ย นี่ อู้คุ้มแล้วครับผม อันนี้มีพันน่ะ ของแท้มีพันแน่นอนพันสองพันสามพันสี่อู้ งานนะครับผมเฮ้ยเอ้ยอ่ะตีตีต่ำไว้แค่พันนะพี่ตีต่ำอ่ะเอากล่องใหญ่เนี่ยปั๊บ อ่ะให้ทายอะไรเอา อะไรวะ กล่องแบบนี้จะเป็นอะไรวะ เพื่อปั๊มล่างเอา มามาแกะดูเอา เฮ้ยเฮ้ยยังสวย <laughs> เวอร์แล้วกูนี่ดวงดีอะไรขนาดนั้นอู้ สวยไหม เอ้ย เดี๋ยวนะปั๊มนี่ปั๊มมีผ้าเบรกให้พร้อมเอ้ยเมื่อกี้เราได้พัดทางผ้าเบรกนะ อันนี้ได้ปั๊มมาอีกอันนี้ปั๊มของอะไรวะเนี่ย เฮ้ยถ้าซื้อเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหมีหลักพันนะ ไม่ได้เกือบสองพันเลยเนี่ย โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย ของร้อยยี่สิบห้าเอ้พวก เอ็ม เอส เอ็กซ์ อ๋อปั๊ม เอ็ม เอส เอ็กซ์ พร้อมขาจับเนี่ย เอาละ วางนี่ก่อนกู เฮ้ยคุ้มแล้วเนี่ยได้ปั๊มก็คุ้มแล้วเหลือกี่กล่องวะเนี่ยประมาณสองกล่องอืมคุ้มไหมเนาะกูเดี๋ยวเราค่อยมาคำนวณกันเด้อเอากล่องนี้นะก่อนกล่อง เอา เฮ้ยอีกละเวอร์ละดุมไหนจะบอกนะดุมหน้าดุมหลังอ่าอันนี้ของเวฟร้อยละ เฮ้ย เหมือนกันอันเดียวกัน แต่สวยจริงๆนะสวยสวย เนาะ กูไปใส่รถเรากำลังปั้นเลยนี่สวยเลยนี่เดี๋ยวพอดีปั้นรถพอดี เหมือนจะหมดแล้วว่ะอีกกล่องสุดท้ายละ อ่ะไว้ก่อนกล่องสุดท้ายนะครับผมเปิดขึ้นมาหมดยัง สุดท้ายละโอ้โหอะไรวะ ทรงอย่างนี้ ไม่ต้องพูดเยอะ อะไรเอา เอา ต้องโชคแหละแต่ว่ามันจะทำอยู่บ่รถโชคหน้ามาขายโชคหน้าของ Racing Boy
โช้คหลังเลยพี่
พี่ว่าโชคหลังอะ มาดูนะครับผมอู้น้ำหนักหนักอันนี้เลยแหละ พี่เกริ่นไว้แต่แต่ตอนต้นคลิปไหมว่าต้องแบบ โชคแน่นอนใช่ไหม ของอะไร
โช้คหลัง
โชคหลังใช่ไหมโอ้โหเฮ้ยปรับ rebound ได้ด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปมีมีมี rebound ด้วยนี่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 ปรับ rebound
My little shorty, yeah, she fine. Now she dancing on my mind.
ผู้ใช้งานจริง ยี่สิบสาม
Better than that. I wanna fuck you from behind.
สุดละ โอ้โห ตาที่เกิง
About to see some fucking platinum
สวยว่ะ
Man, I'm getting so far in my
คุ้มไหม พี่ว่าคุ้มแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เราเดี๋ยวเรามาลองตีราคาดูว่าเราจะคุ้มไหมอันนี้กล่องราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมใครก็อยากอยากซื้อเดี๋ยวผมทิ้งอ่าลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปไปผมลองไปดูได้ผมไปลองลุ้นแบบกล่องสุ่มดู อันนี้ไม่ได้แบบโอ้โหผมเป็นคนไม่ชอบซื้อนะกล่องสุ่มอันนี้เป็นครั้งแรกเลยเพราะมันเกี่ยวกับรถด้วยเป็นกล่องสุ่มอย่างเช่น Racing Boy มันก็ทำเกี่ยวกับรถเนาะถ้าเป็นพวกกล่องสุ่มอย่างอื่นบางทีมันแถมพวกปลาลงปลาร้าอะไรนี่ผมก็ เห็นแต่เขาได้อย่างนี้กันไงผมก็เลยโอ้กูจะเอามาทำไมเนาะลองมาคำนวณเด้อที่ซื้อ หมื่น บาทมาดูว่าจะได้อันนี้อ่ะผมตีไปตีต่ำ สองพัน อ่ะ สองพัน ดุมตีไปพันหนึ่งอ่ะอันนี้อันหนึ่งเป็น สองพัน เป็น สามพัน สี่พัน สี่พัน อันนี้มีไม่ต่ำกว่าพัน พันห้าแน่นอน สี่พัน เป็น ห้าพันห้า เอา ห้าพันห้า อันนี้อะไรเนี่ยปั๊มอ่ะอันนี้ไม่ต่ำกว่าพันห้าแน่นอนเป็น ห้าพันห้า เป็น หกพัน เจ็ดพัน พวกนี้สวยมากเลยว่ะ ใส่เวฟได้ไหมเนี่ย อันนี้ผมตีเลยเบ็ดเสร็จแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน เอาสาธุขอให้ได้แบบว่าเกินหมื่นเนี่ยแบบกรี๊ดเลยเกินหมื่นกรี๊ดเลยอ่ะเฮ้ยวางไปก่อน อันนี้ก็ตีไปประมาณสักสามร้อยอ่ะ เจ็ดพันสาม อ่ะอันนี้ผ้าเบรกก็ตีไปสักโอ้ยนี่มันหนาผ้าเบรกตีไปห้าร้อยอ่ะเป็นเท่าไหร่วะ เจ็ดพันแปด เจ็ดพันแปดแล้วอ่ะโซ่อ่ะมีมีสี่ร้อยแน่นอนสี่ร้อยห้าร้อย อ่าแน่นอนคอของนี้เจ็ดพันแปดแปดอ่าแปดพันสองร้อยบาท อันนี้เลยตีไปอันละสี่ร้อยอ่ะแปดพันเก้า แปดเก้าสิบเป็นเก้าพันแล้ว ตีอันละสี่ร้อย ตีอันละสี่ร้อย สี่ร้อยก็แปดร้อย เมื่อกี้แปดพันสองแปดร้อยก็เป็นเก้าพันเก้าพันแล้วเอาถุงมือตีไปสองร้อยตีไปสองร้อยสามตีต่ำมาสองร้อยอ่ะอุ้ยแต่มันเหนียวว่ะสามร้อยอ่ะให้ไปเก้าพันสามเอาอันนี้มือนี้อ่ะตีไปสามร้อยอ่ะ เก้าพันหกเอา อันนี้อ่ะไอ้เหี้ยจะบอกว่าหมื่นพอดีเลยไม่ได้กำไรได้แต่ก็ยังดีเอาอันนี้ตีไปสัก โอ้แต่มันสวยนะ พี่ให้ห้าร้อยเลยมันสวยมากเป็นเท่าไหร่ละเก้าพันแปดเมื่อกี้เก้าพันสามใช่ไหม เก้าพันสามเป็นเก้าพันแปดอ้าวอีกชิ้นหนึ่งเป็นไอ้ผ้าเบรกของไอ้ดัมนะฮะผมอันนี้ก็ตีไปห้าร้อยเลย เท่ากับหมื่นสามร้อยบาท หมื่นสามร้อยบาทน่าจะได้กำไรอยู่ประมาณนี่เฮ้ยแต่ว่ามันก็ยังดีนะมันก็ยังดีกว่าที่แบบว่าไม่ได้อะไรเลยนะโอ้โห ก็เอาเป็นว่านะครับผมเดี๋ยวจัดบางคืน สำหรับใครที่สนใจนะครับผมที่อยากซื้อกล่องสุ่ม Racing Boy แบบพี่โอมสายชิวนะครับผมก็สามารถไปซื้อได้ที่ Shopee นะครับผมหรือว่า Lazada ก็ได้นะครับผมที่ Shopee นะครับผมก็พิมพ์ไปว่า Racing Boy Official นะครับผมส่วนที่ Lazada นะครับผมก็พิมพ์ไปว่า Racing Boy นะครับผมก็สามารถมาลุ้นเล่นแบบพี่โอมได้นะครับผมรับรองผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมตอนนี้ก็จำหน่ายแล้วนะครับผมก็ลองไปดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากได้นี้ตอนจากผมก็เดี๋ยวผมมีกิจกรรมเล่นอีกคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
สายชิวพวกก็เบียดหมด
เฮ้ยแต่งรถเรา
ดูดกันมีแต่ดึงสดและฟรีไม่มีแลบจด
ยอดเลยลูกค้ามาซื้อแล้วนี่
อย่าถามมากเดี๋ยวมึงโดนตบ สายชิวพวกก็บิดหมด ดูดกันมีแต่ดึงสด และฟรีไม่มีแลบจด อย่าถามมากเดี๋ยวมึงโดนตบ
ที่กูทำกันมันไม่ฟรีถ้าไม่ทำก็ไม่มีความทรงจำ